เพื่อเป็นการช่วยมิติบ้านของเรา ผมเลยต้องมาอยู่ใน Blacksite Zeta เอาละทุกๆคนวันอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องทดสอบแล้วข้างหลังมีเอเลี่ยนแล้วไม่ต้องไม่ต้องทดสอบอะไรจริงๆเราต้องทำการทดลองเอเลี่ยนหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เค เอฟ ซี สายพันธุ์ใหม่เอาละทุกคนเดี๋ยวเราต้องไปวิจัยทดลองสายพันธุ์ใหม่เพื่อที่ว่าเราจะได้ไปเสนอให้กับรัฐบาลแต่ว่าท่านครับพูดดิมีไมค์ก็พูดไม่ต้องพิมพ์งบประมาณเราไม่พอจะเปิดไมค์ไหม
แต่แต่แต่ว่าท่านครับงบงบประมาณของเรามันไม่พอจะจ่าย
ถ้างั้นน่ะเราก็ต้องใช้เงินก้อนสุดท้ายเงินเก็บของฉันที่ฉันจะเอาไปปนเปื้อกับสิ่งที่ฉันชอบแล้ววันนี้เราจะทำอะไรล่ะ
แล้ว วันนี้เรามี subject nugget อีกหนึ่งคนครับก็คือคนนี้ครับผมเขาสมัครใจที่จะมาเป็นหนูทดลองให้กับเรา
ไปถ้าอย่างนั้นน่ะเราต้องไปเอ่อเขตนักโทษดูก่อนว่าคนไหนเนี่ยเหมาะสำหรับการที่จะเป็นหนูทดลองของเรา
ได้ครับรับทราบครับผม
อ่าวันดีวันดีนี่ผบผอที่นี่นะวันดีดิวันดี
สวัสดีค่ะ
ไม่อยากจะเชื่อนอกจากเอเลี่ยนแล้วเรายังมีสคิบัสมาเป็นคุณหมอเราด้วย
อุ๊ยเขินจัง
แล้วนี่นักโทษคนคนนี้เหรอฉันรู้แล้วว่านายเหมาะสำหรับเป็นอะไรเจ้านักโทษอินฮารุกิศพรายต่อไปนะปะ
ลาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีใครสั่งพิซซ่าเลยวะเดี๋ยวเดี๋ยวน้อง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 มีใครสั่งเลยวะครับ
เอ่อพอดีมาทำงานวันแรกนะคะเลยหาทางไม่เจอ
อย่าอย่าว่าแต่อย่าว่าแต่น้องเลยพี่เองก็มาอยู่ที่นี่เป็นผอพี่ยังไม่รู้เส้นทางอะไรเลยเนาะเขาดูท่าจะช่ำชองแล้วนี่ขนอะไรมาล่ะ
โซดา
โซดามีหน้าล่ะวิจัยนี้งบหมดเพราะอะไรมึงเอาไปซื้อโซดาเลย
มัน
ตามฉันมา
เอาตามตามไปตามไปโอ้ยโอ้ยโอ้เจ๋งเว้ย
เอาละนักโทษทั้งสองตามฉันมาอย่าให้ขาดสาย
มา
โซดาหาย
ที่นี่ไม่ใช่ที่สั่งโซดาไปสั่งข้าวบอลอ่ะนักโทษไปยืนอยู่ตรงหน้าประตูตรงนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกิ้งก่าคุง
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้เปิดมานี่
พวกแกสองคนเข้าไปอย่าทำอะไรตุกติกไปอยู่แต่ละมุมห้องของแต่ละคนไป
ไอ้นักวิจัยคนนี้ทำไมมันโหดจังเลยวะเนี่ยไปเอามาจากที่ไหนเนี่ย
ผู้คุมเก่านะผู้คุมเก่า
<laughs>
subject ของเราพร้อมนะครับ
ถ้าเราค้นคว้าได้ตัวประหลาดที่ราคาดีนี่เหนาะๆแล้วประมาณเท่าไหร่กี่ล้าน ยู เอส ดี
ก็จะให้คนทั้งหมู่บ้านกินได้อะ
ฮะ
ฮะ
ฮะเดี๋ยวนะเราไม่ได้คุยกันแบบนี้แล้วเราไม่ได้ต้องการที่จะตัดแจกรอบวัดไอ้บ้าเราต้องการเงินงบประมาณไม่ใช่อาหาร
โอ้
เอาวิจัย
เอาละนักโทษทั้งสองหันหน้ามามองกันเดินเข้าไปหาด้วยกันสบตากัน
อิมิโนโตะ
<laughs> มัน เอส ซี พี อะไรวะเนี่ยโอ้
เพลง
อุ้ยเพลงใช้ได้อยู่
ไม่ใช่เพลงเสียงเครื่อง
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาว่ะ
เขาจับหูกันแล้ว
เออเฮ้ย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 
โอ้ยรวมร่าง
เดี๋ยวถ้าเขากลายพันธุ์เป็นตัวอะไรที่เราไม่รู้ ประตูนั้นจะเพราะอะไรวะเนี่ย
มนุษย์ตะขาบปะน่ะ
นี่ครับ ผลิตภัณฑ์ของเรานักเก็ต
ใครก็ได้เอาอะไรมาแทงผมดิผมอยากตาย
<laughs>
ฮะ
Yes
เดี๋ยวเดี๋ยวใครไปเปิดประตูเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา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 
เอาเอาเอาหยุดหยุด หยุดอย่าไปเปิดประตู
ได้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  นักเก็ตหลุดนักเก็ตหลุดขอยับ
ไปลอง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 รีบลองรีบแล้ว คุณหมอ ลอง เปิดประตู เราสูญเสียนักวิจัยไปแล้ว หมอวิ่งมาแล้วหมอ ไหนไหนไหน
ถอยออกมาถอยออกมาถอยออกมาค่ะ
เปิดเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ถอยมาถอยมาถอยมาปล่อยให้มันเข้ามา
วิ่งวิ่ง
ถอยมาถอยมาถอยมา
ปล่อยปล่อยให้มันเข้ามานี่ปล่อยให้มันเข้ามานี่
ไอ้ปืนวิ่งมา
กลับมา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 
ไปแล้ว
อ้าววิ่ง
ไอ้นักเก็ตตัวนี้มันผิวอ้าว
มา
ไปเลย
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยมันมีปืน
ลุงงี้ผมเป็นผอ.โรงเรียนวัดเขาอีขบดีกว่า ผมอยากกลับบ้าน
ยัง
พระเจ้าที่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้น
เพิ่งรู้ตัว <laughs> ไอประโยคเนี้ย มัน มันต้องมันต้องพูดตอนแบบ
เป็นยังไงบ้าง
เออ ช่างนี่รู้ตัวช้าจริงๆนี่มันนักวิจัยนี่
ผมไม่ใช่นักวิจัยครับผมคือผู้พัน
อ๋อสงสัยนามสกุลเดียวกันแล้วผู้พันเราจะออกจากที่นี่ยังไง
ตามผมมาครับอย่าให้นักเก็ตได้เจอตัวคุณ
เอา ไอ้เจ้าปื๊ด ไปทำอะไรมาเนี่ย
โดนตบน่ะ
<laughs> แกมีหน้าที่ต้องปกป้องผอ.ที่นี่รู้เปล่า
โลครับ
แต่แกวิ่งไปไหนอะ
หาไม่เจอพวกคุณวิ่งไปไหนกัน
นักเก็ตราคามูลค่าหนึ่งร้อยล้านบาท
หายไปแล้ว
หายไปกับตา แล้วคุณคุมยังไงเนี่ยฮะไม่ได้เรื่องเลยฮะเราต้องการตังค์นะไม่ได้เรื่องแล้วหมอได้ทำงานยังไงฮะทำงานยังไงฮะดูสิ เช็คกล้องก่อน กล้องวงจรปิด มีนักโทษอยู่เนี่ยนักโทษใส่หมวกด้วยนักโทษหูแมว อะอะไรอะ
อ้าวอ้าว
อะไรอะ
อ้าว
อะไรวะ แผ่นดินไหวเหรอ
อ้าว
อะไรอะ
มีแผ่นดินไหวครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
เดี๋ยวมันแผ่นดินไหวพร้อมกับอีกตัวเมื่อกี้เลยเฮ้ยหยุด
อุ๊ย อะไร
โอ๊ยโอ๊ย อะไรวะเนี่ย
อุ้ยเอาแล้ว
เอาโหเอาเฮ้ย
เอาแล้ว
เริ่มไม่ดีแล้ว
โอ้โห
เจอกันครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนมีไฟฉายไหม
เรียบร้อย
ระวังหลังซึ่งกันและกันนะเปิด
วิ่งมาค่ะวิ่งมาวิ่งมา
โอเค
อยู่ไหนล่ะ
เดี๋ยวจะฮิวให้
โอ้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 ตัวอะไรวะโอ้
เอาเฮ้ยอะไร อะไรอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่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 เขากำลังซ่อมอยู่เขากำลังซ่อมอยู่
ใจเย็นๆนะคะ
เฮ้ย
โอเคไฟกำลังมา
เราต้องไปดูนักโทษนะดูเหมือนว่านักวิจัยของอ่ะ
<chuckles>
เอา
อ้าวอ้าว
เอส ซี พี ตัวใหม่เลยเมื่อกี้ ผีประตูอ่ะ
ทางนี้ทางออกค่ะ
โอ้ยทางออกเปิด
มาทางออก
เอากลับบ้านดิรออะไรอ่ะทักมาแล้วผอผอไม่เป็นแล้ว อ่ะ <laughs> เขาไม่ให้เรากลับบ้านเขาสั่งเก็บทุกคนไอ้พวกบ้า มันสั่งเก็บเราทุกคน
โอ้ ไม่เรา
คิดว่าจะกลับบ้านง่ายๆเหรอคุณผอ
โอ้ย
เดี๋ยวแล้ว
โอ้ย
เฮ้ย
หยุดอย่าขยับ
เอาวะ
ผมมาช่วยแล้วผอ
หมอ
โง่สิ้นดี เขามีปืน เอ็ม โฟร์ มึงปืนพกมึงจะสู้อะไรเขาได้ นายเองเหรอ
เขาชอบไปที่
นายเองเหรอที่ทำไฟดับเมื่อตะกี้นี้
ใช่ฝีมือผมเอง
ยกมือขึ้น
เฮ้ย
แล้วอย่าขยับ
เอาว่ะ
อ่ะ
ผมเป็นตัวประกันนะเนี่ยต้องต้องเป็นตัวประกันตัวประกันก่อนตัวประกันอ่านี่นี่นี่อ่ามามาอ่าอ่านี่
เดี๋ยวๆๆหยุดเถอะคุณทหารไอ้คนนี้มันทำผิดคุณก็รู้นี่
เดี๋ยวผมทำอะไรผมทำอะไร
เขาทำอะไรผิด
ผมทำอะไร
<laughs>
ผมทำอะไร
คุณได้จับทุกคนคุณได้จับคนอื่นมาที่สถานที่แห่งนี้
ไม่ฟังผมก่อนดิตอนแรกอ่ะผมจะเซ็นเซ็นสัญญาอยู่โรงเรียนเป็นผอโรงเรียนไงแต่ผมเซ็นพลาดมามันอยู่ที่นี่
แล้วคุณก็ทำตามที่
เอาก็ มันไม่มีเงินน่ะทุกคนเขาอยากได้เงินใช่ไหมทุกคนอยากได้เงินใช่ไหม
ใช่ใช่เงิน
ไม่อะปื๊ดปื๊ดอยากได้ตังค์
เงิน
เห็นไหมเห็นไหมเขาอยากได้เงินแล้วคุณทำงานเพื่ออะไรอ่ะผมถึงผมถามหน่อยอ่ะ
ก็โดนจับ มาที่นี่เพราะ กฎของที่นี่แหละ
เอางี้คุณอยากได้เงินไหมเขาเขาให้คุณเท่าไหร่ผมให้ double
อย่าคิดจะทำอะไรกับ director นะนายนะ ปล่อยเขาซะ
เราไม่ทำอะไรอยู่แล้ว เราต้องการแค่ให้ พวกคุณปล่อยคนจากคนที่นี่ออกไปให้หมด
ปัญหาก็คือพวกนั้นไม่ใช่คนนะสิ
หมายความว่าไงอะ
นี่นายไม่รู้เหรอ พวกนั้นกลายเป็นนักเก็ตของ เค เอฟ ซี กันหมดแล้วถ้าไม่เชื่อไม่ช้าก็เร็วอ่ะนายยิงปืนไปเมื่อตะกี้นี้ไอ้พวกนั้นมันคงได้ยินเสียงปืนแล้ววิ่งกันมาตรงนี้แล้ว
ตายหมดแล้ว
เอาล่ะ
<laughs> เขาเก็บหมดแล้ว
เอาล่ะอ่ะถ้าอ่ะถ้างั้นถ้าไม่เชื่อ ฉันจะพานายไปดูห้องทดลอง
ปฏิเสธครับท่าน
ทำไมล่ะ
ทางเบื้องบนสั่งมาให้สังหารเขาได้อย่างเดียว
ใครสั่งมาอย่าตอบว่าใจสั่งมานะเดี๋ยวต่อย
เอ่อ เอ่อท่านเบื้องบนคนนั้นครับ
ฉันเบื้องบนเหรอฉันละเบื้องบนฉันเป็น director ที่นี่
ใช่แล้วครับ เอ่อเขาเป็นคนจ้างท่านให้มาทำงาน เค เอฟ ซี ของเขาครับเราจะต้องปิดชีวิตเขาครับท่านเราไม่สามารถปล่อยให้เขาออกไปได้
อ๋อ แล้วนายทำยังไง
แป๊บแป๊บดิ <chuckles> คิดอยู่ <laughs>
บอกด้วยแล้วกันนะนั่งก่อนละ
งั้นฉันขอออกไปคนเดียวก่อนแล้วกัน
ไปเลยไปเลยดูซิมันจะเก็บโดนเก็บด้วยไหมไปเลย ดูนะดูดูเดี๋ยวก็รู้ไปดิออกไปดิ อ่าเร็วนั่ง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 อ่ะ
สิ เอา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 
เอา ผมโดนหักหลัง เอาพีคไอ้แล้วโอเคครับเอาเป็นว่าวันนี้ลุงพีกับ Blacksite Zeta คงต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดว่าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ตามด้านล่างข้างนี้นะครับอย่าลืมเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์จากเกมครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบายครับ